มโนมยิทธิ แปลว่า มีฤทธิ์ทางใจ คือมีใจเป็นทิพย์ ไม่ใช่มีตาเป็นทิพย์ จุดมุ่งหมายของการฝึกมโนมยิทธิ เพื่อพิสูจน์พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่านรก สวรรค์ พรหม นั้นมีจริงหรือไม่ และเป็นการปฏิบัติทางลัดให้เข้าสู่พระนิพพานได้โดยเร็วขึ้น ไม่ใช่ฝึกเพื่อความสนุกสนาน หรือเพื่อเป็นการโอ้อวดบุคคลอื่น หรือเพื่อไปเป็นหมอดูให้ชาวบ้าน จุดประสงค์ให้ทุกท่านที่ฝึกเป็นการตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร โดยเริ่มเป็นพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ การฝึกมโนมยิทธิแบบครึ่งกำลัง มีการสอนทุกวันที่วัดท่าซุง เวลาเที่ยงถึงบ่าย 2 โมง การฝึกมโนมยิทธิแบบครึ่งกำลังจะมีการสอนเป็น3ลำดับขั้น ลำดับแรกเป็นการฝึกขั้นต้น ฝึกเพื่อให้ได้ทิพจักขุญาณก่อน ต้องฝึกจนเกิดความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ เมื่อฝึกจนผ่านขั้นต้นได้แล้ว ก็จะฝึกต่อในขั้นที่2 คือการฝึกท่องเที่ยว เพื่อพิสูจน์ว่าภพภูมิต่างๆ มีอยู่จริง ตายแล้วไม่สูญ มีการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อฝึกจนได้ทิพจักขุญาณ และสามารถไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆได้แล้ว จึงจะฝึกต่อในขั้นที่3ได้ ลำดับที่3เป็นการฝึกญาณ8 ฝึกความรู้พิเศษ8ประการเพื่อช่วยตัดกิเลส ญาณที่1 ทิพจักขุญาณ ความรู้สึกทางใจ ญาณนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก ผู้ฝึกทุกคนจะต้องได้ญาณนี้ก่อน ถ้าหากยังไม่สามารถทำได้ จะไม่สามารถฝึกญาณอื่นต่อไปได้เลย ญาณที่2 ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ ญาณที่3 จุตูปปาตญาณ รู้ว่าคนและสัตว์ก่อนเกิดมาจากไหน ตายแล้วไปไหน ญาณที่4 เจโตปริยญาณ รู้จิตใจคนและสัตว์ว่าเขาคิดอย่างไร ญาณที่5 ยถากรรมมุตตาญาณ รู้ผลกรรมดีและชั่วที่ให้ผลว่ามีเหตุมาจากอะไร ญาณที่6 อตีตังสญาณ รู้เหตุการณ์ในอดีต ญาณที่ 7 อนาคตังสญาณ รู้เหตุการณ์ในอนาคต ญาณที่ 8 ปัจจุปันนังสญาณ รู้เหตุการณ์ในปัจจุบันว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน อันที่จริงแล้วหลักสูตรวิชาสามมโนมยิทธิที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีท่านเมตตาประยุกต์มาเพื่อสอนให้เหมาะกับบุคคลกับยุคสมัย จะต้องอาศัยครูเข้าไปชี้แนะเพื่อเป็นการรวบรัดกำลังใจของผู้เรียนให้ได้ผลรวดเร็วและรวบรัด ดังนั้นการได้ฝึกกับครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติได้แล้ว เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน และการได้ฝึกกับครูบาอาจารย์ที่เป็นคู่ปรับของเรา ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่สำคัญอีกเหตุผลหนึ่ง มีหลายคนที่พยายามฝึกมาแล้วหลายปี แต่ทำอย่างไรก็ฝึกไม่ได้ แต่พอได้เจอกับครูที่เป็นคู่ปรับของตัวเอง ท่านชี้แนะนิดเดียว ก็สามารถฝึกได้สำเร็จเลย เมื่อเราทราบถึงจุดประสงค์ของการฝึกมโนมยิทธิ ว่าเป็นการฝึกเพื่อการตัดกิเลส ไม่ได้เป็นการฝึกเพื่อเป็นการเพิ่มกิเลส จากประสบการณ์ หลักวิชาข้อวัดปฏิบัติที่เคยได้รับฟังมาจากหลวงพ่อ พอจะประมวลกล่าวเป็นแนวปฏิบัติได้ดังนี้ สิ่งแรกที่สุดที่จำเป็นต้องมีคือความตั้งใจจริง เมื่อตั้งใจจะทำแล้วก็ต้องมีความพร้อมเป็นขั้นตอนต่อไป การฝึกนั่งสมาธิ จนสามารถรักษาระดับความนิ่งของจิตได้ เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เปรียบเสมือนคนที่อยากชกมวยเป็น แต่ไม่เคยฝึกร่างกาย ถึงเวลาก็ไปเรียนชกมวยเลย ย่อมไม่สามารถเป็นนักมวยที่เก่งได้ เพราะร่างกายมีสภาพไม่พร้อมกับการชก เช่นเดียวกับการฝึกมโนมยิทธิ หากไม่เคยฝึกพื้นฐานในการทรงสมาธิมาก่อน แล้วตรงเข้าไปเรียนกับครูฝึกเลย ย่อมทำให้การฝึกไม่ได้ผล เพราะสมาธิจิตไม่ดี ประการต่อมาควรศึกษาสังโยชน์10และบารมี10ให้เกิดความเข้าใจ ประการต่อมาขณะฝึกจิตมีสมาธิอารมณ์จิตย่อมเป็นทิพย์ ต้องเป็นการสัมผัสจริง ไม่ใช่เกิดจากความนึกคิดของเราที่จะสร้างขึ้นมาเอง และการที่เคยรับฟังเรื่องราวของบุคคลที่เคยฝึกมาแล้วก่อนหน้านี้ ทำให้เรารู้คำตอบของคำถามจากครูฝึก กรณีนี้ก็อาจก่อให้เกิดปัญหากับการฝึก เพราะจิตไม่ได้สัมผัสจริง แต่นำสิ่งที่เรารู้อยู่ก่อนแล้วมาตอบ และการฝึกในห้องที่มีผู้ฝึกหลายคน ผู้ฝึกต้องมีความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ไม่ไขว้เขวไปกับคำตอบของผู้อื่น ต้องตอบคำถามครูฝึกด้วยสิ่งที่เราสัมผัสในจิตแรก อย่าใช้อารมณ์ที่สองหรือคิดต่อจะเกิดอุปาทาน ข้อนี้ผู้ฝึกควรศึกษาให้เข้าใจและควรระมัดระวังให้มาก เพราะเส้นแบ่งระหว่างการสัมผัสจริงกับอุปาทานนั้น เป็นเส้นที่บางมาก หลวงพ่อท่านแนะนำว่าควรถือแบบปฏิบัติแบบโง่ๆไปก่อน เริ่มต้นฝึกไปแบบมืดๆ แบบตาบอดคลำช้าง เมื่อศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วและชำนาญขึ้น ก็สามารถจะสัมผัสความเป็นทิพย์ได้ชัดเจนเหมือนตาเห็น และควรเข้าใจว่าสภาพการเห็นของจิตมีวงจำกัดมาก ฉะนั้นจึงต้องขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้เสมอ ข้อต่อมาสำหรับท่านที่ปฏิบัติได้แล้ว ควรรักษาไว้ให้ดีขึ้น หรืออย่างน้อยก็ให้ทรงตัว โดยจำอารมณ์ตอนขณะฝึกได้ในครั้งแรกไว้ให้มั่น ควรระวังอารมณ์ของนิวรณ์ห้า ความพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสระหว่างเพศ ความโกรธพยาบาท ความง่วง ความฟุ้งซ่าน อารมณ์สงสัยในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งห้าอย่างนี้ขณะปฏิบัติให้ละโดยเด็ดขาด การที่เราจะเคลื่อนจิตไปได้นั้น ต้องอาศัยกำลังของสมาธิ การที่เราจะเห็นภาพได้ชัดเจน ต้องอาศัยวิปัสสนาญาณ การรักษาศีลสมาธิปัญญาให้ทรงตัวในระดับเดียวกัน จึงจะได้ผลเต็มที่ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้เจริญในธรรม สวัสดีครับ